ต้องทอล์กโชว์คนเดียวซึ่งเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าสำหรับผมนะความรู้สึกตัวที่ผมเคยพูดไปแล้วมันเป็นศาสตร์ที่มันยากมาก การเล่นตลกให้คนขำนี่ก็ยากแล้ว เพราะว่าเล่นตลกให้คนขำมันมีรับส่งโอเคมีคนช่วยมีคนคอยรับส่งกันแต่การพูดให้คนตลกอ่ะมันยากมากทำให้คนร้องไห้รู้สึกว่ายังง่ายกว่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกกดดันมากๆแล้วมันเหมือนมี sequence ต่างๆในชีวิตที่เยอะ เราก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาเล่าแล้วบวกกับไม่รู้จะพูดเรื่องไหนได้บ้างมากน้อยแค่ไหนกลัวจะเป็น sensitive แต่ละคนอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่รู้ว่าวันนี้ ผมทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะถ้าไปพูดถึงประเด็นที่ทุกคนอาจจะแบบไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยครับ ก็แล้วก็ดีใจครับ ที่ได้มาเจอทุกคนเลยได้รู้ว่า ตัวเองมี inter fan เยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่ถามไปว่าไม่รู้ว่าแบบมี inter fan ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เห็นแฟนคลับที่มาเจอตัวเป็นๆกันอย่างเงี้ยบางคนอาจจะอยู่ในโซเชียลที่เราได้อ่านหรือได้เจออะไรเงี้ยครับการได้มาเห็นหน้าค่าตากันจริงนี้ผมรู้สึกว่า ดีใจที่ ได้รู้ว่าจริงๆก็มีคนรักเราอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงขับเคลื่อนในการทำงานของผมได้ดีมากๆเลย ถ้าไม่มีทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นตลกให้ใครดูนะ พูดจริงๆเลยก็ผมรู้ว่ามีทุกคนรอคอยการ ทำอะไรหลายๆอย่างของผมอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สัญญาว่า ต่อไปนี้ จะตั้งใจทำงานมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็จะสร้างผลงานที่ดีมากๆขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยพยายามจะ ลบข้อเสียต่างๆของตัวเองที่ถ้าทุกคนบอกมาว่าสิ่งนี้ไม่ดีผมก็จะปรับแล้วก็ปรับปรุง ขอบคุณที่กล้าสอนผม <laughs> ไม่ดี
ขอบคุณนะที่กล้าจะสอนหุนู
ขอบค ณที่เตือนกันตรงๆเว้ยแบบไม่ดีก็บอกเลยว่าสิ่งนี้มันไม่ดีสิ่งนี้แบบสิ่งนี้ทุกคนมันส่งผลต่อคนหมู่มากนะอะไรเงี้ยบอกได้เลยตรงๆผม ผิดผมขอโทษเพราะมนุษย์เรามันผิดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแบบ มันจะไม่มีใครไม่ผิดมันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครเก่งเท่า เราค่ะเนาะ ผิดอยู่แล้วยอมรับผิดอยู่แล้วปรับปรุงแก้ไขอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเหมือน การเดินทางของผมเนาะในสายอาชีพนี้ไม่รู้หรอกว่า วันหนึ่ง เราต้องจากกันเมื่อไหร่จากไปจากตายจากอยู่แล้วณวันที่จากไปจริงเนี่ยผมอะคิดกับตัวเองว่าสิ่งที่สมมติว่า ถ้าไม่ได้อยู่วงการแล้วหรือแบบสมมติ คิดไปอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนนึกถึงผมแล้วแค่หัวเราะ มันอะไรเงี้ยเวลา มึงรู้จักมาร์ค ภาคินปะแล้วก็มีรอยยิ้มกับชื่อนี้อะไรเงี้ยเห็นหน้ามาร์ค ภาคินแล้วก็ นึกถึงรอยยิ้มของตัวเองอะไรเงี้ยครับแค่นี้ผมพอใจไม่ต้องไปจำว่าผมเป็นคนยังไงทำแค่ยิ้มให้ผมก็พอ
ครับผม
แค่ยิ้มก็พอไม่ต้องขอ <laughs> ร้องเพลงทำไมวะ นั่นแหละอยากให้นึกถึงรอยยิ้มเวลาพูดถึงชื่อมาร์ค ภาคินตลกไอ้นี่ตลกไอ้นี่เป็นคนตลกพูดจาตลกทำให้มีความสุขพอจำแค่นั้นพอเลยกับสำหรับมาร์ค ภาคินนะ ครับแล้วก็ ผม อาจจะพูด กับ inter fan นะครับไม่เก่งแต่ผมเขียนมานะครับช่วยฟังหน่อยแล้วกันครับง่ายๆ
เฮ้ยน่ารักมาก
แล้วผมเข้า ROV ทิ้งไว้ด้วย <laughs> โอเค I want to thank you all for your support นะครับ and for always liking and loving me for who I am, whether it's on any social media platform. I am always grateful and appreciate everything. I would also like to apologize for not being able to communicate with my international fan that often, and that is because my list is not very strong. But I promise to you all that I will try to improve my skills and talk to everyone more. Love you นะจุ๊บ
เออเก่งมากครับพี่มาร์ค
Sorry นะ เด็กๆไปตีแบตจะเยอะเลย
ไม่เป็นไรนะ
ครับ เด็กๆไปตีแบตเยอะเลยก็เลยไม่มี skill อะไรครับ ก็วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับโปรเจกต์ มาร์ค ภาคิน Stand Up Birthday Party ครับ
ครับขอบคุณครับ